กินข้าวกับยาวันนี้เราจะมาเล่าประสบการณ์กินข้าวกับยาแม่ ป่วยเป็นเบาหวาน น้ำตาลขึ้น 356 เข้าโรงพยาบาลอยู่อาทิตย์หนึ่ง ไปเจอเอาไข้หวัดสายพันธุ์ A กลับมากินยาอย่างต่อเนื่องอาทิตย์หนึ่ง วันนี้เราก็มาทำกับข้าว หาปลา หาข้าวหาปลาหายาให้แม่กิน ในระหว่างทำก็จะมาเล่าประสบการณ์ว่าสมาธิสั้นเป็นเช่นไร แม่เนี่ยจะเป็นคนสมาธิสั้น บอกให้รอเขาก็จะรอไม่ได้ เหมือนกับว่าเราอุ่นอาหารอย่างนี้ มันยังไม่สุกเขาก็จะกินก่อนนะ ทุกคนถ้าใครมีพ่อแม่แบบนี้ก็อย่างหนึ่งนะคะ ทุกคนต้องเข้าใจก่อน เข้าใจว่าคือเขาเป็นแบบนี้เนาะ มันไม่ได้เป็นตั้งแต่ตอนแรกๆ เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงแต่ละวันและสังเกต เราก็ถึงจะเข้าใจ ไม่งั้นถ้าเราไม่เข้าใจนี่เราก็เหมือนกับจะหงุดหงิดนะ พอหลังๆเราเข้าใจว่าคือสมาธิสั้นเนี่ยเขาจะอดทนไม่ได้ จะรอไม่ได้ จะรอคอยไม่ได้ เหมือนเราบอกนะคะ ทุกคนเหมือนบอกว่าเดี๋ยวจะต้องกินยาก่อนอาหารหลังอาหาร คือเวลาเราจัดยาเขาจะกินพร้อมกันเลย อันนี้นะคะ คือสมาธิสั้นเนาะ คือพอจัดยาให้เขาก็จะกินทีเดียวเลย เหมือนกับบอกว่าอันนี้เป็นอาหารที่มันเย็นเพิ่งเอาออกจากตู้เย็นนะ เดี๋ยวอุ่นนะ แล้วเผลอแป๊บเดียวเขาก็จะกินแล้วอะไรประมาณนั้นนะคะ ทุกคน ซึ่งตรงนี้อันตรายมากๆในการดูแลผู้ที่เป็นสมาธิสั้นแล้วก็ป่วยด้วย ซึ่งแม่เราเป็นเช่นนี้เนาะ ถ้าใครเป็นอย่างนี้ก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะ วันนี้ก็จะมาเล่าประสบการณ์ว่าตั้งแต่ออกจากโรงพยาบาลได้2อาทิตย์แล้ว อาการก็เริ่มดีขึ้น แต่ว่าความจำนะคะ ความจำนี้ก็เหมือนกับเด็กเนาะ เหมือนเราให้ยากินอย่างที่พูดไปเนาะ เวลาให้ยากินเราจะจัดเป็นเซตๆว่าเนี่ยคือก่อนอาหารหลังอาหาร แต่ทั้งหมดเผลอแป๊บเดียวเขาก็จะมากินพร้อมกันหมดเลย ไม่รู้ตัวไหนก่อน ไม่รู้ตัวไหนหลังนะคะ ทุกคน มันก็เลยมั่วทำให้การรักษาเหมือนกับว่ายามันต้องเริ่มต้นใหม่นะคะ ทุกคน นี่คือการดูแลที่แบบแม่เราเนาะ ใครที่มีแม่สมาธิสั้นก็สังเกตดูว่าเขาจะไม่มี คือเราคุยอะไรไปแป๊บเดียวเขาก็จะเอาเรื่องใหม่มาคุยแล้วเขาจะไม่มีความจำว่าสิ่งที่เราคุยกับเขาคือเรื่องอะไรนะ เขาก็จะเมอลอยนะคะ นี่คือแม่ของเราที่เป็นอยู่ ทุกคนคะ ใครมีพ่อแม่ที่อยู่ในระหว่างการเจ็บป่วยเนาะ คือเป็นกำลังใจให้กันเนาะ พูดง่ายๆเนาะ ก็มันไม่มีอะไรที่แบบว่าจะต้องไปช่วย ก็แค่บอกว่าแต่ละวันอาการของแม่เราอะนะ มันก็เปลี่ยนแปลงไปตามเวลาใช่ไหมคะทุกคน แต่ว่าเราก็ต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุด เราไม่ใช่ลูกที่ดี แต่ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแต่ละวัน วันๆก็เดี๋ยวก็หาข้าวหาปลาอุ่นกับข้าว วันนี้ก็จัดยาให้ เผลอแป๊บเดียวจะกินยาหมดอีกแล้วค่ะทุกคน คือยามันจะต้องมียาก่อนอาหารและหลังอาหาร ยาเบาหวานก็จะมียาความดันลดน้ำตาลในเลือด แล้วก็ลดไขมันนะ นั้นลดไขมันนี้ก็จะกินหลังอาหาร ลดน้ำตาลก็จะกินก่อนอาหารอะไรอย่างเงี้ย คือซึ่งเราให้ยาแล้ว คือเราต้องเฝ้าดูอาการเวลานั้นเลยนะ ว่าให้ยาเสร็จก็ต้องให้เขากิน ไม่งั้นเขาไม่กิน เผลอแป๊บเดียวเขาไปกินพร้อมกันหมด แล้วก็ยาต้องเก็บไว้นะคะทุกคน ยาต้องเก็บ ไม่เก็บเนี่ยเขากินทีเดียวรวดน็อกได้นะ เพราะฉะนั้นนี่คือ สมาธิสั้นเป็นเช่นนี้ อาการอย่างนี้นะคะทุกคน แรกๆเราก็คิดไม่ถึงว่า เออ สมาธิสั้นเป็นยังไง คิดไม่ถึงว่ามันจะออกมาในรูปแบบนี้เนาะ เพราะเราสังเกตว่าแม่เราไม่มีความอดทน ไม่มีความแบบว่ารอเดี๋ยวก็จะรอไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็จะสังเกตไปเรื่อยๆ จึงได้รู้ว่า เออ คนที่ป่วยทางสมาธิอะนะคะทุกคน เหมือนกับเด็กเนาะ เวลาเขาจะนั่งนิ่งๆ แม่เรานิ่งไม่เป็นเนาะ นิ่งไม่เป็น แบบนั่งให้นิ่งๆ นั่งให้แบบ คือให้เขาไตร่ตรองชีวิตหรือว่าคิดอะไรแบบเรียบง่ายไม่ได้ เขาจะขาดโทรศัพท์ไม่ได้ คือเขาจะเล่นโทรศัพท์ แล้วก็เหม่อลอยนะคะทุกคน แล้วก็คุยไปเรื่อยอะไรเงี้ย คุยเรื่องเก่าๆนะคะ เรื่องเก่าๆที่มันผ่านไปแล้วเมื่อ 20 ปี 30 ปีอะไรอย่างเงี้ย ก็คุยเรื่องเก่าๆแบบนั้นแหละ ทีนี้เราก็ทำกับข้าวเสร็จแล้วก็มานั่งกินข้าวเป็นเพื่อน ก็คุยเรื่องที่เขาคุยก็มันจะเป็นเรื่องอดีตตั้งแต่ตอนเราเด็กๆอะไรเงี้ย ซึ่งเราก็ไม่รู้แล้วก็จำไม่ได้ แต่เขาจำได้หมดอะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นเรื่องใหม่ๆเขาจำไม่ได้ เออ เป็นอย่างนั้นแหละสมาธิสั้น ก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะทุกคน ประมาณนี้ คลิปนี้ก็เอามาแชร์ประสบการณ์แล้วกันเนาะว่า การที่ว่าเราเจอปัญหาอย่างนี้เราจะแก้ไขยังไง เพราะฉะนั้นสิ่งแรกนะคะ ถ้าพ่อแม่เจ็บป่วยอย่าให้เขากินยาเองเนาะ คือต้องระมัดระวัง ซึ่งของเราเองอะ คือแม่เราเป็นลักษณะนี้ เวลาบอกว่านี่ยาก่อนอาหารหลังอาหาร เขาจะไม่รู้ กินหมดเลยทีเดียว ก็ประมาณนี้ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ประมาณนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะทุกคน เป็นกำลังใจให้ทุกท่านสู้ๆ